ผมวรวัฒน์นะครับจากหัวเว่ยเทคโนโลยีไทยแลนด์นะครับก็มีความยินดีนะครับเป็นตัวแทนของบริษัทที่ เราได้บริษัทเราได้มีโอกาสนะครับเข้ามาร่วมกับทางงานเนี่ยนะครับ เราเราเชื่อมั่นนะครับว่าในในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของโลกร้อนนะครับและก็เป็นปัญหาที่สำคัญนะฮะหนึ่งในวิธีการที่จะเอานำไปแก้ไขเรื่องปัญหาของโลกร้อนก็คือการใช้พลังงานสะอาดนะพลังงานสีเขียวมากให้มากขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของการ ใช้นะครับพลังงานเป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับทางหัวเว่ย Digital Power เรานะครับก็เป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำนะครับของโลกนะครับโดยที่ เราได้นำ เทคโนโลยีทางด้านโซลาร์อินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบ ผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับนำมาแสดงในงานนี้นะครับรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานไฟฟ้านะครับด้วย Battery Energy Storage นะครับ ก็ถ้ายังไงแล้วเนี่ยครับหัวเว่ยเราก็เป็น บริษัทที่อยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับทุกท่านก็น่าจะรู้จักกันนะครับเรามีเทคโนโลยีที่ ด้วยสโลแกนที่ว่าเราอยากจะนำ ความฉลาดเรื่องของ intelligence นะครับเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลเข้าไปถึง ผู้ใช้งานนะฮะถึงทุกครัวเรือนเลยนะครับผมถ้ายังไงแล้วก็ขอเรียนเชิญมานะครับมามาชมที่บูธของหัวเว่ยได้นะครับและเราเองเราเองก็มีความยินดีที่จะต้อนรับนะครับ ท่านผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับด้วยความยินดีนะครับผมขอบพระคุณมากครับ